การเรียนรู้ที่แท้จริงต้องเริ่มต้นจากการเข้าใจพื้นที่ของเราเอง ภายใต้โครงการอัจฉริยะเกษตรประณีตในโรงเรียน นักเรียนได้เรียนรู้ที่จะมองเห็นปัญหาและโอกาส ใช้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เป็นเครื่องมือสำคัญในการออกแบบและวางแผน ผสานความคิดสร้างสรรค์และการลงมือปฏิบัติจริง เพื่อพัฒนาเกษตรกรรมให้สอดคล้องกับยุคสมัย จากการสำรวจพื้นที่ การวางแผนอย่างประณีต สู่การลงมือทำจริงในแปลงเกษตร จากการทดลองเล็กๆในโรงเรียน สู่การพัฒนานวัตกรรมที่สร้างคุณค่าให้กับชุมชน ทุกก้าวของการเรียนรู้ตามรูปแบบ เอ ซิก ห้า ระยะ ไม่เพียงสร้างความรู้ แต่ยังปลูกฝังจิตสำนึกแห่งความยั่งยืน และความภาคภูมิใจในบ้านเกิด ที่พร้อมจะนำองค์ความรู้ ไปสร้างคุณค่าให้กับชุมชนอย่างแท้จริง
สำหรับโครงการอัจฉริยะเกษตรประณีตในโรงเรียนหรือว่า เอส ที ไอ ได้เข้ามา ในโรงเรียนเมืองหลังสวนที่มีบทบาทสำคัญในการสร้างอัตลักษณ์ที่เข้มแข็งของโรงเรียนมากว่า สี่ ปีการศึกษาที่ผ่านมา ทั้งนี้เนี่ยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็มีการอบรมพัฒนาครูแกนนำร่วมกันกับทางสพฐ.แล้วก็กลับเข้ามาดำเนินการ วางแผนในการจัดการเรียนรู้โดยระยะเริ่มต้นเนี่ยการจัดการเรียนรู้ เพื่อสร้างผู้ประกอบการทางการเกษตรโดยผ่านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมโดยที่ School Concept เน้นไปที่การเรียนรู้ทางการเกษตรเน้นไปที่อาหารปลอดภัยแล้วก็พืชผลทางการเกษตรที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยก็จะมีคุณครูที่ดำเนินการจัดการเรียนรู้ในรายวิชาอาชญาเกษตรประณีตในโรงเรียนเนี่ยอยู่ด้วยกันทั้งสิ้น สาม ท่าน โดยที่มุ่งเน้นไปที่ทักษะที่สำคัญเป็นหลักมากกว่าคอนเทนต์หรือว่าเนื้อหาสาระแต่ก็ครอบคลุมทั้ง ห้า ขั้นตอนของ เอ ซิส โดยวิธีการเรียนรู้เนี่ยจะมีความเป็นอิสระในการออกแบบของครูแต่ละท่านแต่พวกเราก็จะใช้วิธีการ พี แอล ซี หรือการประชุมกลุ่มย่อยอยู่เสมอในขณะเดียวกันช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ถือว่าเป็นช่วงของการวางรากฐานแหล่งเรียนรู้แห่งนี้ให้ทำงานได้จริงหลังจากนั้น สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยเราได้ขยายผลการเรียนรู้สู่คุณครูที่เป็นคุณครูในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีและคุณครูในรายวิชาการงานพื้นฐานอาชีพโดยใช้วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและก็สร้างเป็นนวัตกรรมทางการเกษตรในการเรียนรู้บูรณาการ ดังนั้นเนี่ยแหล่งเรียนรู้นี้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็ถือได้ว่าเป็นช่วงเวลาแห่งการพัฒนาที่ทำให้ภายในโรงเรียนมีแหล่งเรียนรู้ที่เข้มแข็งมากๆโดยใช้โครงการ เอส ที ไอ เนี่ยค่ะเป็นแรงขับเคลื่อนที่สำคัญทำให้เป้าหมายของการจัดการศึกษาต่อยอดเพิ่มเติมไปจากเดิมแล้วก็เป็นอัตลักษณ์สำคัญหนึ่งของโรงเรียนเมืองหลังสวน ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผลผลิตจากการออกแบบการเรียนรู้และการเข้าร่วมโครงการอัจฉริยะเกษตรประณีตเนี่ยทำให้โรงเรียนเมืองหลังสวน นอกจากพัฒนาเด็กภายในได้แล้วที่หลายๆคนเนี่ยได้ใช้แหล่งเรียนรู้นี้ในการค้นหาตัวตนของตัวเอง เนื่องจากการออกแบบการเรียนรู้เนี่ยเน้นไปที่การลงมือทำและการปฏิบัติเป็นหลัก ดังนั้นเด็กๆเนี่ยจะได้พิจารณาแล้วก็ได้เรียนรู้ตัวเองไปด้วยระหว่างการทำกิจกรรมต่างๆในการออกแบบการสอนของคุณครู มีชุมชนเข้ามาเกี่ยวข้องในการให้การเรียนรู้ที่ชัดเจนขึ้นกับเด็กๆนะคะ แล้วก็เด็กๆเนี่ยเก็บเกี่ยวความรู้และประสบการณ์นี้ไปใช้ศึกษาต่อ และก็การทำ portfolio ต่างๆ เหล่านี้เนี่ยมีผลเป็นที่ประจักษ์นะคะ นอกจากนี้ก็ยังได้รับการยอมรับในวงกว้างทั้งในระดับจังหวัดภูมิภาค หรือแม้กระทั่งในระดับประเทศ เราก็ได้มีโอกาสนำโครงการ เอส ที ไอ ที่เราพัฒนาร่วมกันขึ้นมาตลอด สี่ ปีการศึกษาได้ไปนำเสนอในเวทีทางการศึกษาหรือเวทีการเรียนรู้ต่างๆ หลังจากนี้ทิศทางของการพัฒนาในโครงการอัจฉริยะเกษตรประณีตของโรงเรียนเมืองหลังสวน เรามองถึงการที่จะสร้างแหล่งเรียนรู้นี้ให้เข้มแข็ง จนสามารถเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ การเป็นผู้ประกอบการทางการเกษตรอัจฉริยะในรูปแบบหรือวิถีที่เท่าทันอนาคตได้ หลังจากนี้เราจะไม่เป็นแหล่งเรียนรู้ที่ทำเพื่อพัฒนาเฉพาะเด็กภายในโรงเรียนเมืองหลังสวน แต่เราคาดหวังเหลือเกินว่าเมล็ดพันธุ์เล็กๆในเมืองหลังสวน สถานที่ของเพาะกล้าฟาร์มนี้จะสร้างการเติบโตที่เข้มแข็งในวงกว้างในระดับภาคหรือระดับประเทศ เพื่อให้เราผลิตผู้ประกอบการทางการเกษตรที่เท่าทันการเปลี่ยนแปลงในอนาคตได้ในที่สุดค่ะ